ถ้าลูกทั้งห้าที่เกิดจากสายเลือดแท้กลับทอดทิ้งพ่อผู้ป่วยไว้ในบ้านไม้เก่าโดยไม่เคยเหลียวแลแม้แต่น้อย และวันหนึ่งกลับมีเพียงคนส่งของแปลกหน้าที่ยื่นมือเข้ามาดูแลด้วยหัวใจบริสุทธิ์ แต่สิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดคือ มรดกมหาศาลทั้งหมดกลับไม่ตกเป็นของลูกแท้ๆหากแต่ตกอยู่ในมือของคนแปลกหน้าผู้ซื่อสัตย์เพียงคนเดียว นี่คือเรื่องราวสะเทือนใจที่จะเปลี่ยนความหมายของคำว่าครอบครัวไปตลอดกาล ในบ้านเก่าหลังหนึ่งที่ซ่อนตัวอยู่ท้ายหมู่บ้านเงียบเหงาชายชราผู้เคยเป็นเจ้าของธุรกิจใหญ่โตนั่งอยู่บนเก้าอี้ไม้โยกเก่าๆเขาป่วยมานานร่างกายซูบผอมอ่อนแรงแต่สิ่งที่ทำให้เจ็บปวดที่สุดไม่ใช่โรคภัยไข้เจ็บหากเป็นความจริงที่ว่าลูกทั้งห้าคนของเขาไม่มีใครกลับมาดูแลเลยสักคน ครั้งหนึ่งเขาเคยยกย่องลูกทั้งห้าเป็นความภูมิใจในชีวิตส่งเสียให้เรียนในโรงเรียนดังมีทุกอย่างที่ลูกอยากได้บ้านหรูรถหรูและเงินทองแต่เมื่อเขาล้มป่วยลงธุรกิจต้องปิดตัวลงความหรูหราทั้งหมดหายไปลูกๆกลับหันหลังให้พ่อบางคนอ้างว่าต้องทำงานไม่มีเวลาบางคนอ้างว่าติดครอบครัวใหม่สุดท้ายชายชราถูกทิ้งไว้เพียงลำพังในบ้านไม้เก่าที่เต็มไปด้วยฝุ่นและความทรงจำ จนวันหนึ่งเสียงเคาะประตูดังขึ้นในเช้าวันฝนพรำเขาฝืนเดินไปเปิดประตูพบเพียงชายหนุ่มคนส่งของธรรมดาที่นำอาหารและยาเล็กๆน้อยๆมาส่งให้เพราะที่อยู่ผิด แต่เมื่อเห็นชายชรานั่งไออย่างหนักและไม่มีใครดูแลเขากลับเลือกที่จะหยุดอยู่ตรงนั้นเสนอความช่วยเหลือทั้งๆที่ไม่รู้จักกันมาก่อน จากวันนั้นชายหนุ่มคนนั้นเริ่มมาเยี่ยมบ่อยขึ้นบางครั้งนำอาหารมาบางครั้งช่วยทำความสะอาดบ้านหรือเพียงนั่งฟังเรื่องเล่าของชายชราความเหงาที่กดทับหัวใจเริ่มถูกแทนที่ด้วยความอบอุ่นจากคนแปลกหน้า เวลาผ่านไปหลายเดือนอาการป่วยของชายชรายิ่งหนักขึ้น แต่ในใจกลับสงบกว่าที่เคยเพราะเขารู้แล้วว่าคนที่เห็นคุณค่าของเขาไม่ใช่ลูกแท้ๆแต่เป็นคนที่เลือกจะอยู่เคียงข้างโดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน ก่อนเสียชีวิตไม่กี่วันเขาเรียกทนายมาที่บ้านเก่าและลงนามพินัยกรรมใหม่ทั้งหมดทรัพย์สมบัติที่ยังเหลืออยู่ทั้งที่ดินบ้านและเงินเก็บถูกโอนให้ชายหนุ่มคนส่งของที่คอยดูแลเขาในวาระสุดท้ายขณะที่ชื่อลูกทั้งห้าคนถูกตัดออกโดยสิ้นเชิง เมื่อชายชราสิ้นใจข่าวนี้แพร่ไปถึงลูกๆพวกเขารีบร้อนกลับมาแต่สายเกินไปทุกคนถึงกับช็อกเมื่อรู้ว่าคนแปลกหน้าที่พวกเขาไม่เคยใส่ใจกลับกลายเป็นทายาทสมบัติทั้งหมด เสียงร่ำไห้และความเสียใจดังระงมแต่ชายหนุ่มเพียงก้มศีรษะบอกกับทุกคนเพียงว่า ผมไม่ได้ต้องการสมบัติผมแค่ไม่อยากให้เขาตายอย่างโดดเดี่ยว และนั่นคือจุดจบของเรื่องที่พิสูจน์ว่าความกตัญญูและความเมตตาของคนแปลกหน้ามีค่ามากกว่าเลือดเนื้อที่ไร้หัวใจข่าวการเสียชีวิตของชายชรากับพินัยกรรมที่เปลี่ยนทุกอย่างกลายเป็นเรื่องสะเทือนทั้งเมืองลูกทั้งห้าคนเต็มไปด้วยความโกรธแค้นและไม่ยอมรับความจริงพวกเขารวมตัวกันไปหาทนายเพื่อพยายามคัดค้านพินัยกรรมแต่ทุกเอกสารถูกทำขึ้นอย่างถูกต้องตามกฎหมายมีลายเซ็นของพยานยืนยันชัดเจนไม่มีทางที่จะเปลี่ยนแปลงได้ ในคืนวันเผาศพบรรยากาศในวัดเต็มไปด้วยความเศร้าปนกับความกดดันชาวบ้านต่างซุบซิบกันว่าลูกทั้งห้าที่ทิ้งพ่อไปทำไมถึงกลับมาแสดงความโศกเศร้าในตอนนี้ในขณะที่ชายหนุ่มคนส่งของนั่งเงียบอยู่มุมหนึ่งดวงตาแดงก่ำแต่ไม่เอ่ยคำใด เมื่อพิธีเสร็จสิ้นชายหนุ่มได้รับกุญแจบ้านและสมุดบัญชีจากทนายเขาก้มลงกราบศพชายชราด้วยน้ำตาไหลพรากและสัญญาในใจว่าจะใช้สมบัติที่ได้รับมาเพื่อตอบแทนบุญคุณไม่ใช่เพื่อตัวเองแต่เพื่อสานต่อเจตนารมณ์ของผู้ที่เขาเคารพเหมือนพ่อแท้ๆขณะเดียวกันลูกทั้งห้าคนกลับตกอยู่ในสภาพที่ชาวบ้านต่างพากันรังเกียจไม่มีใครอยากคบค้าสมาคมอีกต่อไปจากที่เคยใช้ชีวิตหรูหรากลับต้องเผชิญความจริงอันโหดร้ายว่าความโลภและการไร้หัวใจทำให้พวกเขาสูญเสียทุกสิ่งแม้กระทั่งศักดิ์ศรี แต่เรื่องยังไม่จบเพียงแค่นั้นในวันที่ชายหนุ่มเริ่มย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านหลังเก่าเขากลับพบจดหมายลับที่ซ่อนอยู่ในลิ้นชักโต๊ะไม้ของชายชราจดหมายนั้นเขียนด้วยลายมือสั่นๆมีเพียงประโยคเดียวที่ทำให้เขาขนลุกทั้งตัว ถ้าวันหนึ่งลูกๆของฉันกลับมา จงบอกพวกเขาว่าฉันให้อภัยแล้วแต่สิ่งที่เสียไปไม่มีวันได้คืน ชายหนุ่มนั่งนิ่งอยู่นานหลังจากอ่านข้อความนั้นน้ำตาเอ่อคลอในดวงตาเขารู้สึกได้ถึงความรักที่ยังหลงเหลืออยู่ในหัวใจของชายชราแม้ลูกทั้งห้าจะทอดทิ้งแต่พ่อก็ยังไม่เคยเกลียดไม่เคยสาปแช่งเพียงแค่เจ็บปวดที่ไม่มีวันหวนกลับมาเหมือนเดิม คืนวันนั้นบ้านเก่าหลังเดิมดูเงียบสงัดเสียงลมพัดผ่านหน้าต่างไม้ส่งเสียงเอียดอาดเขานั่งอยู่คนเดียวพลางคิดถึงคำพูดสุดท้ายของชายชราและตั้งใจแน่วแน่ว่าสมบัติทั้งหมดนี้จะไม่ถูกใช้ไปอย่างสูญเปล่าเขาจะซ่อมแซมบ้านหลังเก่าให้กลับมามีชีวิตจะเปิดเป็นบ้านพักคนชราสำหรับผู้เฒ่าผู้แก่ที่ถูกทอดทิ้งไม่ให้ใครต้องเผชิญชะตาเดียวกันกับชายคนนี้อีก ไม่นานนักข่าวการเปลี่ยนแปลงบ้านเก่าหลังนั้นก็แพร่กระจายไปทั่วผู้สูงอายุที่เคยถูกลูกหลานเมินเฉยเริ่มเดินทางมาที่นี่บ้านหลังเล็กๆกลายเป็นที่พักพิงแห่งใหม่ที่เต็มไปด้วยรอยยิ้มและน้ำตาแห่งความอบอุ่น ลูกทั้งห้าที่เคยทิ้งพ่อไว้เริ่มได้ยินเสียงเล่าขานจากชาวบ้านพวกเขาอับอายเกินกว่าจะเดินเข้าไปในที่ที่เคยเป็นของครอบครัวตนเองทุกครั้งที่เห็นภาพข่าวในทีวีที่ถ่ายทอดว่าบ้านเก่ากลายเป็นบ้านพักคนชราที่อบอุ่นที่สุดหัวใจของพวกเขาเต็มไปด้วยความเสียใจความโลภที่เคยทำให้ตาบอดตอนนี้ได้กลายเป็นบาปติดตัวไปชั่วชีวิต ในค่ำคืนหนึ่งชายหนุ่มเดินออกไปยืนหน้าบ้านมองท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาวพลางพูดเสียงแผ่วเบาเหมือนสนทนากับวิญญาณชายชราที่จากไป คุณพ่อครับผมสัญญาว่าจะดูแลที่นี่แทนคุณจะทำให้ความรักของคุณยังคงอยู่แม้ลูกแท้ๆจะลืมแต่ผมจะไม่ลืม สายลมพัดแผ่วเบาราวกับเป็นคำตอบที่ส่งมาจากใครบางคนที่เฝ้ามองอยู่บนฟ้า หลายเดือนผ่านไปบ้านพักคนชราที่ชายหนุ่มสร้างขึ้นจากมรดกที่ได้รับเริ่มมีผู้คนเข้ามาอยู่อาศัยมากขึ้นเสียงหัวเราะและเสียงพูดคุยกลับมาแทนที่ความเงียบเหงาที่เคยปกคลุมบ้านหลังนี้เด็กๆในหมู่บ้านก็แวะเวียนเข้ามาช่วยเหลือบางคนนำอาหารมาแบ่งปันบางคนนำดอกไม้มาวางไว้หน้าบ้านราวกับว่าสถานที่แห่งนี้ได้กลายเป็นหัวใจใหม่ของชุมชน แต่ในขณะที่ทุกอย่างดูเหมือนจะสงบสุขคืนหนึ่งกลับมีเหตุการณ์ที่ทำให้ทุกคนตกใจประตูบ้านถูกเคาะแรงๆเสียงดังต่อเนื่องไม่หยุดชายหนุ่มรีบออกไปเปิดประตูและสิ่งที่เห็นทำให้หัวใจเขาเต้นแรงลูกทั้งห้าของชายชรายืนอยู่ตรงหน้า แต่ในขณะที่ทุกอย่างดูเหมือนจะสงบสุขคืนหนึ่งกลับมีเหตุการณ์ที่ทำให้ทุกคนตกใจประตูบ้านถูกเคาะแรงๆเสียงดังต่อเนื่องไม่หยุดชายหนุ่มรีบออกไปเปิดประตูและสิ่งที่เห็นทำให้หัวใจเขาเต้นแรงลูกทั้งห้าของชายชรายืนอยู่ตรงหน้า สีหน้าของพวกเขาเต็มไปด้วยความเหน็ดเหนื่อยและความละอายลูกคนโตเอ่ยเสียงสั่นว่า พวกเราผิดไปแล้วพวกเราอยากกลับมาแต่ไม่รู้ว่าจะเริ่มยังไง ผู้สูงอายุในบ้านหลายคนมองเหตุการณ์นี้ด้วยความสงสารบ้างก็ส่ายหัวด้วยความไม่พอใจชายหนุ่มยืนนิ่งอยู่ครู่หนึ่งก่อนตอบด้วยน้ำเสียงมั่นคงว่า สิ่งที่พวกคุณสูญเสียไปคือความไว้ใจของพ่อมันไม่มีวันกลับคืนมาแต่ที่นี่ไม่ใช่ที่สำหรับความเกลียดชังถ้าพวกคุณอยากแก้ไขก็จงเริ่มจากการทำความดีไม่ใช่เพียงคำพูด น้ำตาเอ่อคลอในดวงตาของลูกทั้งห้าพวกเขานั่งลงบนพื้นกราบบ้านไม้เก่าราวกับจะขอขมาในสิ่งที่ทำลงไป และในคืนนั้นเองชายหนุ่มเงยหน้ามองท้องฟ้าที่สว่างด้วยแสงดาวอีกครั้งเขารู้สึกเหมือนมีเงาร่างของชายชรานั่งยิ้มอยู่บนเก้าอี้โยกเก่าๆมองดูทุกสิ่งที่เกิดขึ้นด้วยแววตาเปี่ยมด้วยความเมต รุ่งเช้าวันถัดมาหลังจากเหตุการณ์ที่ลูกทั้งห้ามากราบขอขมาหน้าบ้านชาวบ้านต่างก็พูดถึงเรื่องนี้ไปทั่วบางคนเชื่อว่าพวกเขากลับมาด้วยความจริงใจเพื่อแก้ไขความผิดพลาดบางคนกลับมองว่าอาจเป็นเพียงเพราะอยากได้สมบัติคืนแต่ไม่ว่าจะอย่างไรชายหนุ่มก็ยังคงรักษาคำพูดของตนเองเขาอนุญาตให้ลูกทั้งห้ามาอาศัยอยู่ที่บ้านพักแต่ไม่ในฐานะเจ้าของหากในฐานะผู้ดูแลและผู้รับใช้ วันแล้ววันเล่าลูกทั้งห้าเริ่มทำงานหนักเกินกว่าที่พวกเขาเคยเจอมาในชีวิตตั้งแต่ทำความสะอาดห้องซักผ้าหุงหาอาหารดูแลผู้สูงอายุที่พักอยู่ทุกหยาดเหงื่อทำให้พวกเขาค่อยๆตระหนักถึงสิ่งที่พ่อเคยแบกรับและสิ่งที่พวกเขาเคยทอดทิ้งไป คืนหนึ่งลูกสาวคนเล็กนั่งร้องไห้เงียบๆอยู่หน้าบ้านเธอกระซิบกับชายหนุ่มว่า ตอนเด็กๆฉันเคยคิดว่าพ่อคือฮีโร่แต่พอโตขึ้นฉันกลับลืมสิ่งนั้นไปหมด ถ้าพ่อยังอยู่ฉันอยากบอกว่าฉันรักเขา ชายหนุ่มได้ยินแล้วเพียงยิ้มบางๆและชี้ไปที่ท้องฟ้า พ่อของเธอยังฟังอยู่เสมอเขาอาจไม่อยู่ตรงนี้แต่เขาไม่เคยหายไปไหน เวลาผ่านไปหลายเดือนชาวบ้านเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงลูกทั้งห้าที่เคยถูกตราหน้าว่าอกตัญญูกลับกลายเป็นคนทำงานหนักเพื่อผู้อื่นพวกเขาเริ่มได้รับการยอมรับอีกครั้งทีละน้อยและบ้านพักคนชราก็เจริญเติบโตขึ้นจนกลายเป็นสถานที่ที่คนทั้งเมืองรู้จักว่าบ้านแห่งการให้อภัย ในวันครบรอบการจากไปของชายชราทั้งหมู่บ้านมารวมตัวกันที่บ้านไม้หลังเดิมจุดเทียนร้องบทสวดและรำลึกถึงชายผู้เป็นพ่อที่แม้จะจากโลกนี้ไปแล้วแต่ยังทิ้งมรดกแห่งความรักและการให้อภัยไว้ให้ลูกหลาน ชายหนุ่มยืนอยู่ท่ามกลางผู้คนหัวใจอบอุ่นเมื่อเห็นรอยยิ้มและน้ำตาที่เปี่ยมไปด้วยความหมายเขากระซิบเบาๆราวกับส่งถึงวิญญาณชายชราอีกครั้ง คุณพ่อครับ ตอนนี้บ้านหลังนี้ไม่ได้เป็นเพียงบ้านพักคนชราแล้วแต่เป็นบ้านของความรักความเสียสละและการให้อภัยอย่างที่คุณตั้งใจ สายลมเย็นพัดผ่านราวกับคำตอบสุดท้ายจากฟากฟ้า หลายปีผ่านไปบ้านแห่งการให้อภัยได้กลายเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ในสายตาของผู้คนผู้สูงอายุจากเมืองอื่นๆก็เดินทางมาขออาศัยเพราะพวกเขารู้สึกได้ถึงความอบอุ่นที่แตกต่างจากที่อื่นบ้านไม้เก่าหลังนี้จึงเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะเสียงเด็กวิ่งเล่นและบทสนทนาของคนเฒ่าคนแก่ที่ไม่เคยคิดว่าจะมีใครใส่ใจอีก ลูกทั้งห้าที่เคยทอดทิ้งพ่อตอนนี้กลายเป็นผู้ดูแลเต็มตัวพวกเขาเรียนรู้ที่จะทำอาหารง่ายๆซักผ้าปลูกผักในสวนหลังบ้านและที่สำคัญที่สุดคือเรียนรู้ที่จะฟังเสียงของผู้สูงอายุบางครั้งผู้เฒ่าที่อยู่ในบ้านพักจะเล่าเรื่องชีวิตให้ฟังพร้อมทั้งเตือนว่าอย่าทำผิดซ้ำเหมือนที่เคยทำกับพ่อคำพูดเหล่านี้แทงลึกลงไปในใจจนพวกเขาน้ำตาไหลทุกครั้ง ชายหนุ่มผู้ได้รับมรดกก็ยังคงยืนอยู่ข้างพวกเขาเสมอเขาไม่ได้มองลูกทั้งห้าเป็นศัตรูแต่กลับมอบโอกาสให้พวกเขาแก้ไขชีวิตวันหนึ่งเขาพูดขึ้นว่า ผมเชื่อว่าพ่อของพวกคุณคงกำลังยิ้มอยู่ข้างบนเพราะลูกทั้งห้าไม่ได้หายไปไหนแค่กลับมาช้าไปหน่อย คืนนั้นลูกทุกคนรวมตัวกันรอบเก้าอี้ไม้โยกตัวเก่าที่พ่อเคยนั่งพวกเขาก้มกราบด้วยน้ำตาและสัญญาต่อหน้าทุกคนว่าจะใช้ชีวิตที่เหลือเพื่อดูแลผู้สูงอายุที่นี่ราวกับเป็นการชดใช้ความผิดบาปของตน จากวันนั้นมาบ้านหลังนี้ไม่ได้เป็นแค่บ้านพักคนชราอีกต่อไปแต่กลายเป็นศูนย์กลางแห่งความรักความเสียสละและการให้อภัยที่ใครๆต่างเรียกติดปากว่า มรดกจากหัวใจของพ่อ หลายปีต่อมามรดกจากหัวใจของพ่อได้กลายเป็นชื่อที่ผู้คนทั้งจังหวัดรู้จักไม่เพียงแต่เป็นบ้านพักคนชราแต่ยังเป็นสถานที่ที่หลายครอบครัวพาลูกหลานมาปลูกฝังคุณค่าของคำว่ากตัญญูและการให้อภัย แต่แล้ววันหนึ่งเรื่องที่ไม่มีใครคาดคิดก็เกิดขึ้น ชายหนุ่มผู้เป็นเจ้าของพินัยกรรมเริ่มล้มป่วยด้วยโรคร้ายที่รักษาได้ยากร่างกายที่เคยแข็งแรงกลับอ่อนแรงลงทีละวันผู้เฒ่าที่อาศัยอยู่ในบ้านต่างช่วยกันดูแลเขาเหมือนลูกแท้ๆและลูกทั้งห้าที่เคยผิดพลาดก็รีบเข้ามาอยู่เคียงข้างอย่างไม่ห่าง คืนหนึ่งขณะที่ฝนตกหนักชายหนุ่มเรียกลูกทั้งห้าเข้ามาหาเขายิ้มอ่อนแม้สีหน้าซีดเซียวแต่ดวงตากลับเปล่งประกายอบอุ่น ผมอาจไม่ได้อยู่ดูแลที่นี่ไปตลอดแต่ผมอยากให้พวกคุณสัญญาว่าจะรักษาบ้านหลังนี้เอาไว้ให้เป็นที่พึ่งของคนที่ถูกทอดทิ้งเหมือนที่พ่อของพวกคุณเคยหวัง ลูกทั้งห้าน้ำตาไหลกุมมือเขาแน่นและตอบพร้อมกันว่า เราสัญญา ไม่นานหลังจากนั้นชายหนุ่มก็จากไปอย่างสงบท่ามกลางเสียงสวดมนต์และน้ำตาของทุกคนในบ้านแต่เขาไม่ได้จากไปเปล่าๆเขาทิ้งมรดกที่ยิ่งใหญ่กว่าเงินทองไว้นั่นคือหัวใจที่เสียสละและการให้อภัยที่ไม่สิ้นสุด บ้านไม้หลังเก่ายังคงตั้งตระหง่านอยู่ท่ามกลางเสียงหัวเราะของผู้สูงอายุเสียงเด็กๆที่วิ่งเล่นและคำสัญญาที่จะส่งต่อความรักจากรุ่นสู่รุ่น และทุกครั้งที่ลมพัดผ่านเก้าอี้โยกตัวเก่าทุกคนต่างรู้สึกได้ว่าทั้งพ่อและชายหนุ่มยังคงนั่งมองอยู่ตรงนั้นไม่เคยจากไปไหนเลยกาลเวลาล่วงเลยไปบ้านไม้เก่าหลังนั้นกลายเป็นตำนานมีชีวิตผู้คนจากต่างจังหวัดต่างประเทศก็ยังเดินทางมาดูหลายสำนักข่าวนำเสนอเรื่องราวนี้จนกลายเป็นแรงบันดาลใจไปทั่วผู้สูงอายุที่ถูกทอดทิ้งจากครอบครัวเริ่มได้รับการดูแลมากขึ้นหลายครอบครัวที่เคยละเลยพ่อแม่ก็กลับมาทบทวนหัวใจตัวเอง แต่ในความสงบสุขก็มีเงามืดคืบคลานเข้ามาองค์กรธุรกิจใหญ่ต้องการซื้อที่ดินแถบนั้นไปสร้างรีสอร์ทหรูหราพวกเขาเสนอตัวเลขที่สูงลิบลิ่วหวังว่าผู้ดูแลบ้านหลังนี้รุ่นใหม่จะหวั่นไหวแต่ลูกทั้งห้าซึ่งตอนนี้ทำหน้าที่แทนชายหนุ่มกลับยืนหยัดปฏิเสธ บ้านหลังนี้ไม่ได้มีราคาแค่เงินแต่มันคือหัวใจของพ่อและคือชีวิตของหลายร้อยคน คำตอบนี้ทำให้บริษัทใหญ่โกรธและหันมาใช้วิธีสกปรกพวกเขาส่งคนมาข่มขู่ทำลายข้าวของรอบๆบ้านพักเพื่อบีบบังคับให้ยอมขายแต่ลูกทั้งห้าไม่ถอยพวกเขารวมใจกับชาวบ้านและผู้สูงอายุทุกคนลุกขึ้นมาต่อสู้เพื่อรักษาสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ ในคืนหนึ่งขณะเกิดเหตุวุ่นวายไฟฟ้าดับทั่วทั้งบ้านท้องฟ้าสลัวด้วยสายฟ้าแลบทุกคนต่างตื่นตระหนกแต่ทันใดนั้นเสียงเก้าอี้ไม้โยกดังเอียดอาร์ตขึ้นเองในความมืดทุกคนหันไปมองพร้อมกันและต่างเห็นเก้าอี้โยกขยับเบาๆราวกับมีใครนั่งอยู่ทั้งที่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น ผู้คนพากันเงียบกริบบางคนพนมมือน้ำตาไหลพรากเพราะพวกเขาเชื่อว่าชายชราและชายหนุ่มผู้เสียสละได้กลับมาปกป้องบ้านหลังนี้จากฟากฟ้า รุ่งเช้าข่าวการคุกคามแพร่กระจายออกไปผู้คนทั้งเมืองลุกขึ้นมาสนับสนุนพลังศรัทธาของชุมชนทำให้บริษัทใหญ่ต้องล้มเลิกแผนการบ้านพักคนชรายังคงอยู่ต่อไปไม่ใช่เพียงเพราะกฎหมายแต่เพราะเป็นสถานที่ที่มีวิญญาณของความรักและการให้อภัยปกปักรักษาอยู่ และตำนานก็ยังคงถูกเล่าต่อว่าบ้านไม้หลังหนึ่งที่เคยถูกทอดทิ้งกลับกลายเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สอนผู้คนทั้งแผ่นดินให้รู้ว่าเงินทองไม่อาจแทนค่าหัวใจที่เปี่ยมด้วยความกตัญญูได้ หลายสิบปีผ่านไปบ้านไม้แห่งการให้อภัยไม่ได้เป็นเพียงบ้านพักคนชราอีกต่อไปแต่ได้กลายเป็นมูลนิธิใหญ่ระดับประเทศมีชื่อเสียงไปทั่วโลกผู้คนจากต่างชาติเดินทางมาศึกษาแนวคิดด้านความกตัญญูและการดูแลผู้สูงอายุที่เริ่มต้นจากเรื่องราวเล็กๆของพ่อที่ถูกทอดทิ้ง ลูกทั้งห้าซึ่งเติบโตขึ้นจนกลายเป็นผู้สูงวัยเองแล้วยังคงนั่งอยู่ที่ระเบียงบ้านมองดูรุ่นลูกหลานที่เข้ามาช่วยดูแลกิจการต่อด้วยหัวใจภาคภูมิพวกเขามักพูดเสมอว่า นี่ไม่ใช่มรดกของเราแต่เป็นมรดกจากหัวใจพ่อ วันหนึ่งเด็กหนุ่มคนหนึ่งจากต่างเมืองเดินเข้ามาเขาแบกเป้เก่าๆและสายตาเต็มไปด้วยความเจ็บปวดเขาเล่าว่าตนเองถูกครอบครัวทอดทิ้งไม่เหลือใครและได้ยินข่าวว่าที่นี่คือบ้านที่ไม่เคยปฏิเสธใครลูกทั้งห้าซึ่งตอนนี้แก่ชรายิ้มอ่อนและพูดว่าที่นี่คือบ้านของลูกแล้วเข้ามาเถอะ เด็กหนุ่มผู้นั้นค่อยๆก้าวเข้ามาในบ้านไม้และในวินาทีนั้นเองเขาเห็นเก้าอี้ไม้โยกตัวเก่าขยับเบาๆราวกับมีใครนั่งอยู่พร้อมกับเสียงกระซิบอันอบอุ่นที่ดังขึ้นในใจเขา อย่ากลัวเลย ที่นี่คือครอบครัวใหม่ของเจ้า เด็กหนุ่มทรุดลงร้องไห้แต่เป็นน้ำตาแห่งความหวังบ้านหลังนี้ยังคงทำหน้าที่รักษาหัวใจที่แตกสลายรุ่นแล้วรุ่นเล่า และตำนานบ้านไม้เก่าที่ครั้งหนึ่งเคยถูกทอดทิ้งก็ยังคงส่องแสงสว่างให้โลกได้เรียนรู้ว่าความรักแท้จริงนั้นไม่เคยตายไปแม้กาลเวลาจะผ่านพ้นเป็นร้อยปี คืนหนึ่งที่ท้องฟ้าปกคลุมด้วยดวงดาวบ้านไม้เก่าที่ตอนนี้กลายเป็นศูนย์กลางแห่งความหวังยังคงมีเสียงหัวเราะและรอยยิ้มของผู้คนแต่แล้วเหตุการณ์ประหลาดก็เกิดขึ้น เด็กหนุ่มที่เคยถูกทอดทิ้งและได้รับการต้อนรับเป็นครอบครัวใหม่เริ่มฝันเห็นชายชราและชายหนุ่มในชุดเก่าๆมายืนรออยู่ที่ริมระเบียงพวกเขายิ้มให้และพูดเพียงคำเดียวว่า ถึงเวลาแล้ว ตอนแรกเขาไม่เข้าใจแต่ฝันนั้นเกิดขึ้นซ้ำๆจนในที่สุดเขาตัดสินใจเดินทางไปยังห้องเก็บของเก่าใต้ถุนบ้านที่ไม่ค่อยมีใครกล้าเข้าไปเพราะเชื่อกันว่ามีสิ่งลี้ลับ เขาค่อยๆเปิดหีบไม้เก่าและพบจดหมายหลายฉบับที่เขียนด้วยลายมือของพ่อผู้ถูกทอดทิ้งจดหมายเหล่านั้นไม่ได้มีเพียงเรื่องราวความเจ็บปวดแต่ยังมีความลับที่ไม่เคยถูกเปิดเผย ในจดหมายบอกไว้ว่าที่ดินผืนนี้ไม่ได้เป็นเพียงสมบัติธรรมดาแต่มีพินัยกรรมซ่อนอยู่ชั้นลึกกว่านั้นซึ่งระบุชื่อผู้สืบทอดแท้จริงที่จะดูแลบ้านไม้หลังนี้ไปอีกหลายชั่วอายุคนและน่าประหลาดใจที่สุดก็คือในนั้นมีชื่อของเด็กหนุ่มที่เพิ่งเข้ามาอาศัยอยู่ ทันใดนั้นเองเขาเข้าใจว่าเหตุผลที่เขามาถึงที่นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่เป็นเส้นทางที่ถูกกำหนดไว้แล้วโดยวิญญาณของพ่อและชายหนุ่มผู้เสียสละ เมื่อเรื่องนี้ถูกเปิดเผยต่อหน้าทุกคนในบ้านเด็กหนุ่มคุกเข่าลงน้ำตาไหลและทุกคนต่างโอบกอดเขาไว้แน่นประกาศยกให้เขาเป็นผู้สืบทอดบ้านไม้แห่งนี้อย่างสมบูรณ์ ในคืนนั้นเก้าอี้โยกดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้โยกอย่างช้าๆและอบอุ่นทุกคนเชื่อว่าพ่อกับชายหนุ่มได้ส่งสัญญาณว่าพวกเขาพบผู้ที่จะสืบต่อความรักและการให้อภัยแล้ว และนับแต่นั้นบ้านไม้เก่าไม่ได้เป็นเพียงบ้านพักคนชรา แต่กลายเป็นตำนานที่มีชีวิตที่จะไม่มีวันสิ้นสุดตราบใดที่ยังมีคนเชื่อในคุณค่าของคำว่ากตัญญูและหัวใจที่ไม่ทอดทิ้งกัน หลายปีต่อมาเด็กหนุ่มผู้ได้รับการเลือกเป็นทายาทตัวจริงเติบโตขึ้นจนกลายเป็นชายหนุ่มที่แข็งแกร่งและมีวิสัยทัศน์เขาไม่ได้เพียงแค่รักษาบ้านไม้เก่าแต่ยังขยายแนวคิดบ้านแห่งการให้อภัยออกไปทั่วประเทศเปิดศูนย์ดูแลผู้สูงอายุหลายแห่งโดยทุกแห่งล้วนมีคำปฏิญาณเดียวกันว่าที่นี่จะไม่มีใครถูกทอดทิ้งอีกต่อไป แต่ในความสงบก็ยังมีภัยเงียบคืบคลานเข้ามา วันหนึ่งชายหนุ่มได้รับจดหมายลึกลับส่งมาถึงเขียนเพียงประโยคเดียวว่า เจ้าคือเลือดเนื้อของตระกูลที่พ่อเคยหนีมา หัวใจของเขาเต้นแรงจดหมายนั้นเปิดประตูสู่ความจริงที่ไม่เคยรู้มาก่อนแท้จริงแล้วพ่อผู้ถูกทอดทิ้งไม่ได้เป็นคนธรรมดาแต่เป็นทายาทของตระกูลมหาเศรษฐีเก่าแก่ที่เคยแย่งชิงสมบัติกันอย่างโหดร้ายจนพ่อเลือกจะละทิ้งทุกสิ่งและหนีมาสร้างชีวิตใหม่ในบ้านไม้หลังนี้ ความลับนี้เหมือนพายุที่ซัดเข้ามาชายหนุ่มต้องเผชิญหน้ากับตระกูลใหญ่ที่ยังคงมีอำนาจมหาศาลพวกเขาเริ่มส่งคนมาตามหาผู้สืบทอดเลือดแท้จริงเพื่อดึงกลับเข้าสู่เกมแห่งสมบัติและอำนาจ แต่ชายหนุ่มไม่หวั่นไหวเขาประกาศชัดเจนว่า มรดกที่แท้จริงของข้าไม่ใช่ทองคำหรือคฤหาสน์แต่คือบ้านไม้หลังนี้และหัวใจของผู้ที่เคยถูกทอดทิ้ง อย่างไรก็ตามตระกูลนั้นไม่ได้ยอมแพ้ง่ายๆพวกเขาเริ่มวางแผนร้ายหวังจะยึดบ้านแห่งการให้อภัยไปครอบครองให้ได้เพราะในพินัยกรรมโบราณยังมีสมบัติซ่อนเร้นอยู่ใต้แผ่นดินบ้านไม้หลังนี้สมบัติที่อาจเปลี่ยนดุลอำนาจทั้งประเทศได้ คือหนึ่งเสียงฝีเท้าแปลกปลอมดังขึ้นรอบบ้านเสียงไม้เก่าเอียดอาร์ตดังในความมืดชาวบ้านหลายคนลุกขึ้นมาถือคบเพลิงยืนล้อมบ้านไว้เพื่อปกป้องมันคือการต่อสู้ครั้งใหม่ที่ไม่ใช่เพียงเพื่อบ้านไม้แต่เพื่อเกียรติยศความรักและคำสัญญาที่พ่อทิ้งไว้ และแล้วเก้าอี้ไม้โยกก็ขยับแรงกว่าครั้งไหนๆเหมือนกับวิญญาณของพ่อกลับมาปกป้องอีกครั้งพร้อมเสียงกระซิบที่ดังก้องอยู่ในหัวใจทุกคนว่า อย่าปล่อยให้โลภะทำลายสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี้ความรักต้องเป็นผู้ชนะเสมอ บ้านไม้ยืนอยู่กลางลานเขามีเพียงหัวใจที่กล้าหาญและความศรัทธาในคำสั่งเสียของพ่อส่วนรอบตัวเขาชาวบ้านหลายสิบคนถือคบเพลิงยืนล้อมเป็นกำแพงแห่งศรัทธาเพื่อปกป้องบ้านแห่งการให้อภัย ฝั่งตรงข้ามคือผู้แทนจากตระกูลใหญ่ที่ร่ำรวยพวกเขามาพร้อมกับทหารรับจ้างและทนายความเอกสารมากมายในมือพร้อมจะยึดครองทุกอย่างด้วยกฎหมายและกำลังพวกเขาตะโกนเสียงดัง ที่ดินผืนนี้คือสมบัติของตระกูลเราเจ้าคือเลือดแท้และเจ้าต้องกลับไปอยู่ในกรงทองของเรา ชายหนุ่มสูดหายใจลึกก่อนก้าวออกมาเพียงก้าวเดียวเขาพูดเสียงชัดเจนก้องกังวาน ข้าอาจเกิดจากสายเลือดของท่านแต่หัวใจของข้าเป็นของที่นี่บ้านไม้แห่งนี้คือครอบครัวแท้จริงไม่ใช่คฤหาสน์ที่เต็มไปด้วยความโลภ เสียงของเขาดังก้องไปทั่วลานมันไม่ใช่เพียงถ้อยคำแต่เป็นพลังแห่งความจริงที่แทงทะลุหัวใจทุกคนแม้แต่ลูกน้องของตระกูลนั้นบางคนยังลังเล แต่หัวหน้าตระกูลกลับหัวเราะเยาะเขาชี้ไปที่พื้นบ้านไม้แล้วพูดเสียงแข็ง เจ้ารู้หรือไม่ใต้ดินบ้านหลังนี้มีสมบัติมหาศาลซ่อนอยู่พ่อของเจ้าหนีไปพร้อมความลับนั้นและเราจะเอากลับคืนมาในคืนนี้ ทันใดนั้นเองลมแรงก็พัดขึ้นเก้าอี้ไม้โยกเก่าๆที่อยู่บนระเบียงบ้านขยับไปมาเองโดยไร้คนแตะต้องราวกับมีพลังลึกลับกำลังตื่นขึ้นทุกคนหยุดนิ่งและมองไปที่เก้าอี้ก่อนจะได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบาแต่ก้องอยู่ในหัวใจ สมบัติแท้จริงไม่ได้อยู่ใต้พื้นดินแต่อยู่ในหัวใจของผู้ไม่ทอดทิ้งกัน เสียงนั้นคือเสียงของพ่อชายผู้ถูกทอดทิ้งในอดีตแต่ไม่เคยละทิ้งความรัก ทันใดนั้นแผ่นดินใต้บ้านก็สั่นสะเทือนเบาๆพื้นไม้แยกออกเผยให้เห็นโพรงลับด้านล่างทุกคนตะลึงงันเมื่อชายหนุ่มหยิบตะเกียงลงไปสำรวจเขาพบหีบเก่าแก่ปิดผนึกไว้เมื่อเปิดออกไม่มีทองคำหรือเพชรพลอยแต่กลับเต็มไปด้วยจดหมายเก่าภาพถ่ายและสมุดบันทึกเล่มหนาๆจดหมายเหล่านั้นคือบันทึกชีวิตของพ่อเล่าถึงความเจ็บปวดที่ถูกทอดทิ้งความหวังที่จะสร้างบ้านแห่งการให้อภัยและคำสอนว่าความกตัญญูและความรักสำคัญยิ่งกว่าสมบัติใดๆชายหนุ่มอุ้มสมุดบันทึกขึ้นมาชูให้ทุกคนเห็นแล้วพูดด้วยน้ำตา นี่แหละคือสมบัติที่แท้จริงพ่อไม่ได้ทิ้งทองคำไว้ให้เราแต่ทิ้งหัวใจและคำสอนที่จะเปลี่ยนแปลงโลกได้ ชาวบ้านต่างพากันโห่ร้องด้วยความปลื้มปิติหลายคนก้มกราบหนังสือบันทึกนั้นเหมือนกราบสมบัติศักดิ์สิทธิ์ขณะที่คนจากตระกูลใหญ่ยืนนิ่งไปบางคนถึงกับน้ำตาไหลเพราะถูกสะท้อนถึงความจริงที่ตนเองหลงลืมมานาน หัวหน้าตระกูลผู้โลภโมโหโกรธาเขาตะโกนจะเข้าแย่งสมุดบันทึกแต่ลูกน้องของเขาเองกลับยืนขวางไว้พร้อมพูดว่า ท่านหลงผิดไปนานแล้วสมบัตินี้ไม่ใช่ของเราแต่เป็นของโลกของผู้ที่เข้าใจคุณค่าของความรัก คืนนั้นเองบ้านไม้ไม่ได้ถูกยึดครองแต่กลับกลายเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ยิ่งกว่าเดิมข่าวเรื่องสมบัติแห่งความรักแพร่ไปทั่วประเทศผู้คนจากทั่วสารทิศต่างเดินทางมาที่บ้านไม้เพื่อเรียนรู้คำสอนในสมุดบันทึกและร่วมสร้างเครือข่ายบ้านพักคนชราที่กระจายไปทั่วโลก ชายหนุ่มยืนอยู่ที่ระเบียงบ้านมองเก้าอี้ไม้โยกที่ตอนนี้สงบนิ่งแต่ยังคงเต็มไปด้วยพลังเขายิ้มทั้งน้ำตาแล้วกระซิบเบาๆพ่อข้าทำได้แล้ว ความรักของท่านจะไม่มีวันสูญหาย